คุณผู้ชมครับ สิบสาม มิถุนายนที่จะถึงนี้เป็นวันครบรอบ ยี่สิบแปด ปีการเสียชีวิตของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ที่ผ่านมาอย่างที่วัดทับกระดานที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีเขามีการจัดงานรำลึกอย่างยิ่งใหญ่จัดกันเป็นแบบตลอดสัปดาห์เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มีแฟนเพลงนับหมื่นเข้าร่วม แต่ทว่าปีนี้ฮะทางวัดเขาประกาศงดการจัดงานเพราะโควิด สิบเก้า ครับ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
เมื่อใกล้ถึงวันครบรอบการจากไปของศิลปินลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ ครอบครัวศิลปินรวมถึงแฟนคลับนะคะ ก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับหุ่นพุ่มพวงนะคะ อย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังของดิฉันก็เป็นหุ่นที่หนึ่งค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะมีการเปลี่ยนเป็นชุดสารีผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีการแต่งหน้าพร้อมๆกับนำเครื่องประดับมาตกแต่งให้สวยงามค่ะ
ส่วนภายในศาลาท่าน้ำก็ถูกตกแต่งให้สวยงามด้วยกุหลาบสีแดงที่พุ่มพวงดวงจันทร์ชื่นชอบ แม้ราชินีลูกทุ่งจะจากไปนานเกือบ ยี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ก็ยังเป็นที่รักและคิดถึงของแฟนเพลง ศิลปินทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ รวมถึงคอหวยทั่วฟ้าเมืองไทยเสมอ ตลอดทั้งวันจึงเห็นภาพผู้คนหลั่งไหลมาไหว้ขอพร กับหุ่นพุ่มพวงที่หนึ่ง ซึ่งเป็นหุ่นต้นแบบ ภายในศาลาท่าน้ำอย่างไม่ขาดสายเช่นแฟนเพลงรายนี้เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัยแต่เช้า เพื่อมาเคารพหุ่นพุ่มพวงโดยเฉพาะ
อยากมาค่ะไม่รู้เป็นอะไรนะคะนั่งอยู่แล้วแบบอยากมาที่นี่ วันนี้ตั้งใจมาเลยนะคะเนี่ยไม่เคยที่จะไปธุระตรงไหนเลยคือตรงดิ่งมาที่นี่เลยนะคะค่ะก็อยากมาไหว้แม่พุ่มพวงดวงจันทร์ของเรานะคะเป็นศิลปินในดวงใจของครูยาเลยนะคะตั้งแต่แบบ ชอบร้องเพลงแล้วก็เพลงแรกที่ร้องก็คือเป็นเพลงของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะคะ
ส่วนที่ศาลาสุธรรมรัตน์ราชบำรุงวัดทับกระดาน แม้จะไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าภายใน เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ก็อนุญาตให้ทีมช่างมาแต่งหน้าและเปลี่ยนชุดใหม่ ให้กับหุ่นพุ่มพวงอื่นๆ เช่นเดียวกับทุกปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามปีนี้ทางวัดทับกระดานประกาศงดจัดงานรำลึกถึงราชินีลูกทุ่ง งดการแสดงมหกรรมคอนเสิร์ตและมหรสพต่างๆ ที่แต่ละปีมีผู้เข้าร่วมนับหมื่นคนเพื่อรักษามาตรการรักษาระยะห่าง ลดความเสี่ยงการแพร่กระจายของโรค โดยจะมีเพียงการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ในเช้าวันที่ สิบสาม มิถุนายน ที่บริเวณศาลาเก็บอัฐิพุ่มพวงเท่านั้น ซึ่งขณะนี้ทางวัดและคณะกรรมการวัด ก็อยู่ระหว่างจัดเตรียมสถานที่ให้เรียบร้อยสวยงาม
วันที่สิบสามนี่ก็กงกับวันพระพอดีทุกวันพระนี้ก็โยมก็จะมาทำบุญทำที่นั่นแหละก็พอดี ทุกทุกนั่นเคยจะมาทำที่นี่แต่ว่าวันพระนั้นก็เราก็เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ทำชื่อเสียงให้แก่วัดเนี่ยชาวบ้านในวัดทับกระดานก็ขอร้องให้ไปทำที่อัฐินู้นเราจะเน้นไงเน้นเออมีการรับศีลอะไรเงี้ยมีการถวายทอดผ้าอะไรเงี้ยคือทำบุญมาให้คุณพุ่มพวงดวงจันทร์เขาเนี่ยคือว่าเพราะทุกปีก็จัดมาแต่ปีนี้คือทางรัฐบาลจัด งดไม่ให้มีกิจกรรมต่างๆเนี่ยทางวัดก็ให้ความร่วมมือ
ด้านสลักจิตจันจวงดวงใจน้องสาวของราชินีลูกทุ่งบอกว่าวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้จะมีการไลฟ์สดที่บริเวณศาลากลางน้ำเพื่อให้แฟนเพลงของพุ่มพวงที่อยู่ไกลไม่สามารถเดินทางมาที่วัดทับกระดานได้เห็นบรรยากาศเพื่อคลายความคิดถึงขณะที่ทางวัดทับกระดานเองก็ขอความร่วมมือผู้ที่จะเดินทางมาร่วมให้สวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน